เมืองทองคอนเฟิร์มส่ง 3 แข้งร่วมซ้อมอูราวะ 2 สัปดาห์ เมืองทองยูไนเต็ดเตรียมส่งวีระเทพป้อมพันธุ์ เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ และเอกนิษฐ์ ปัญญา 3 ผู้เล่นหลักไปร่วมซ้อมกับอูราวะ เรด ไดมอนด์สโมสรพันธมิตรจากเจลีกที่เพิ่งคว้าถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 โดยเบื้องต้นจะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นราวๆ 2 สัปดาห์ครับก่อนหน้านี้อูราวะเลสก็เคยส่งเลอิคิฮาระกับริวยะฟุกุชิมะ 2 ดาวรุ่งของทีม บุกกับโค้ชมาทำการฝึกซ้อมกับทัพกิเลนผยองเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2022 แล้วก็ได้ผลการตอบรับที่ดีกลับไปครับล่าสุดเมืองทองเตรียมส่ง 3 นักเตะดีกรีทีมชาติไทยอย่างวีระเทพเจริญศักดิ์และเอกนิษฐ์ไปร่วมเทรนกับผู้เล่นชุดแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 เป็นเวลา 2 สัปดาห์ในขั้นต้นครับโดยทั้งหมดจะออกเดินทางหลังเสร็จสิ้นภารกิจนัดสุดท้ายไทยลีก 2022 ถึง 2023 ครับทั้งนี้การไปร่วมฝึกซ้อมของผู้เล่นกิเลนผยองนั้นคือการพัฒนาด้านกีฬากับอูราวะเลสที่เป็นพันธมิตรร่วมกันมาตั้งแต่ปี 2021 ซึ่งทั้งสองสโมสรได้ร่วมกันแชร์ประสบการณ์ในหลากหลายมิติเพื่อเป้าหมายในระยะยาวครับสำหรับเกมไทยลีกนัดปิดท้ายฤดูกาลเมืองทองจะเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือราชบุรี FC ในวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคมเวลา 6 โมงเย็นครับถ่ายทอดสดทาง AIS Play